กดลาม เพราะเขาไม่ให้ทำเอง
เขาก็ติดเชื้อโต
อืม
แม่ก็ข้าวเขไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าข้าวแขได้แต่ว่าต้องล้างไอ้นั่นก่อนแอลกอฮอล์เจลอะ
สวัสดีค่ะ
ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดน สวัสดีค่ะ วันนี้แมวและลุงมี่ต้องเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ ลูกชายของแมวไม่สบายค่ะ จากที่แมวเคยได้เล่าไว้ในคลิปนะคะว่าลูกของแมวคนนี้นะคะ เป็นโรค SLE หรือว่าภูมิแพ้ตัวเองนะคะ เขาเป็นตั้งแต่เด็กค่ะ และตั้งแต่เขากลับมาจากเมืองไทยนะคะ งวดนี้เขาไม่สบายบ่อยมากเลยค่ะ ครั้งแรกก็ปวดท้องนะคะ แล้วก็หาหมอที่โรงพยาบาลที่เมืองแมวอยู่ค่ะ แล้วก็หาสาเหตุไม่เจอนะคะ ก็ไปทำงานเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เป็นอีกค่ะ รอบนี้เป็นหนักนะคะ ไข้ขึ้นสูง ไข้ไม่ลดค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นผีโคเสียแล้วนะคะ แต่ผลการตรวจไม่มีผีโคค่ะ ก็เลยโรงพยาบาลที่เมืองเล็กๆที่มีแมวอยู่ ก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลใหญ่อีกเมืองหนึ่งค่ะ โรงพยาบาลใหญ่ขับรถจากเมืองที่แมวอยู่มาก็ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากเมืองอาวิกาไปเมืองคอสตาแล้วค่ะ ส่วนแผนกที่โลไปอยู่นะคะ เขาให้อยู่แผนกติดเชื้อค่ะ และที่นี่เขาจะเปิดให้เยี่ยมได้ตอนบ่าย3 โมงเย็นถึง1 ทุ่มนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงว่าค่ะ จาก เมืองอาวิกานะคะ แมวเลิกงานแล้วก็ขับรถกันไปค่ะ
อากาศก็ไม่ดีนะคะ วันนี้เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะคะ แล้วก็เมฆ มาวันนี้นะคะ เมฆเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ
ก็เอาบรรยากาศและก็อากาศในการเดินทางนะคะ มาฝากกันค่ะ ช่วงนี้ถนนก็จะโล่งนะคะ เพราะว่ามันเลยเวลาที่เขาเลิกงานแล้วค่ะ ลุงมี่ก็จะขับรถได้บายนิดนึงนะคะ
ชกมน วันนี้ส่งคนตายายนะคะ ต้องขับรถไป โรงพยาบาลอีกแล้วค่ะโหลอยู่โรงพยาบาลนะคะ อยู่เมืองนอนะคะ จะไม่ดีหนึ่งอย่างค่ะ ที่ประเทศสวีเดนนะคะ เวลา โหลหรือว่าตัวเราเจ็บไข้ไม่บายนี่แหละค่ะ มันจะไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ แต่เราไปเฝ้าได้นะคะ ทีนี้มันไม่เหมือนกันค่ะโหลตอนนี้รู้แต่ว่าติดเชื้อแต่ยังไม่รู้ว่าติดเชื้อตรงไหนเลยนะคะ อันโอเตอร์ทินชื่อคือเซต เดเอเลอร์ดัก ยกเริ่มแล้ว
Fredag. Till sjukhuset Arvika och lördag fraktar honom till Karlstad.
เมื่อวันศุกร์นะคะแมวก็ได้ขับรถไปส่งหลูที่โรงพยาบาลเมืองที่แมวอยู่ค่ะ แล้วก็ที่นี่โรงพยาบาลมันเล็กนะคะเขาก็เลยส่งไป ที่เมืองใหญ่ค่ะ แล้วก็ วันนี้วันจันทร์นะคะ ก็เลยถามหลูว่าเขาให้ไปเยี่ยมได้หรือยังแม่เป็นห่วงแม่อยากไปเยี่ยม แล้วก็หลูก็บอกว่า เขาให้เยี่ยมนะคะเขาให้เยี่ยม3 โมงเย็นถึง1 ทุ่มค่ะ แมวก็มีลูกค้าหนวดที่เขานัดไว้แคบหนวดอย่างแรงวันนี้แล้วก็ แคบไป5 โหลนะคะ เป็นห่วงโหล โหลของแมวเป็น SLE นะคะ ลงระบบไตค่ะ หรือที่เรียกว่าโรคภูมิแพ้ตัวเองแบบพุ่มพวงนะคะ โหลเป็นตอนอายุ10 ขวบนะคะ ตอนนี้โหล26 ปีแล้วค่ะ โหลต้องกินยาตลอดนะคะ และก็โรคนี้ก็เหมือนที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะว่า ในประเทศสวีเดนโรคนี้เขาจะพบน้อยหมา ส่วนหมาจะพบในฝั่งเอเชียนะคะ ก็คือโซนเอเชียแถวบ้านเราค่ะ เขาก็เลยยังไม่มีตัวยาที่จะรักษาโรคนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นห่วงโหลหมาเลยค่ะ เพราะว่าทุกครั้งนะคะ ที่โหลอาการกำเริบก็จะต้องเข้าโรงพยาบาลแบบนี้ค่ะ และก็ ถ้าอยู่ที่ไทยนะคะ อันนี้เราจะสบายใจได้เพราะเราสามารถไปเฝ้าโหลได้ แต่ที่นี่ไม่ได้นะคะ โหลต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลคนเดียวค่ะ ตอนนี้ใจก็อยู่ที่โหลอยู่นะคะ เพราะว่าขับรถไปก็อีกประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ
เวลาผ่านไปเกือบ1 ชั่วโมงเราก็มาถึงเมืองคอสตาแล้วนะคะ และก็ใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ และแล้วก็มาถึงนะคะ กว่าจะหาโหลพบนะคะ ก็ลงอยู่ไล่รอบค่ะ จนมีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานที่นี่เข้าช่วยพามานะคะ ห้องก็จะอยู่แบบนี้นะคะ คนเดียวค่ะ และก็จะมีเครื่อง วายคอยเรียหรือว่าสัญญาณกดห้าพยาบาลหรือหมอนะคะ ไม่กล้าท่ายเข้ามานะคะ เพราะกลัวผิดกฎค่ะ ก็อยู่พูดคุยกับโหลชั่วโมงกว่านะคะ และก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ มาเอารถที่จอดไว้ค่ะ จ่ายค่าจอดรถนะคะ และก็เดินทางกลับเมืองอาวิกาค่ะ
Lejonen låg på Samuels säng.
Ja, nu de börjar
Det var tre stycken och det största lyft.
hemma.
Om jag bara kunde begripa varifrån de kommer, sa Petronella. Och bara honor också. Det hade utan tvekan varit enklare med ett gäng slöa hannar.
Det var Samuel som fick syn på varifrån lejonen kommit. Han pekade på tavlan ovanför sängen. Samuel hade fått tavlan av morfar som köpt den i Sydafrika och den var faktiskt mycket fin.
Är du trött?
Även i vanliga fall såg den nästan levande ut.
เราเอารถจอดไว้ด้านล่างโรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้ก็ขับรถออกจากด้านล่างโรงพยาบาลเพื่อกลับบ้านกันค่ะ ถนนก็จะโล่งและก็เงียบนะคะ เพราะตอนนี้เวลาก็ทุ่มกว่าๆแล้วค่ะ เมืองคอสตัดก็เป็นเมืองที่สวยเมืองหนึ่งนะคะ ก็จะมีทะเลสาบผ่านเข้ามาในตัวเมืองเลยค่ะ ด้านริมนี้เป็นทะเลสาบนะคะ จะเงียบสงบนะคะ ไม่มีความวุ่นวายเหมือนเมืองใหญ่ๆค่ะ และที่นี่จะมีความปลอดภัยสูงนะคะ ด้านซ้ายมือรั้วสีขาวค่ะ จะเป็นทางเดินเท้าและก็ทางจักรยานนะคะ จะไม่มีเหตุการณ์เกิดรถชนคนและชนจักรยานค่ะ และนี่ก็คือการใช้ชีวิตของคนที่ประเทศสวีเดนค่ะ การใช้จักรยานเป็นเรื่องปกติ และก็เป็นเรื่องที่นิยมมากในประเทศสวีเดนนะคะ ปั่นจักรยานไปทำงาน ปั่นจักรยานไปออกกำลังกาย หรือแม้แต่ว่าปั่นจักรยานไปเที่ยวกันค่ะ และช่วงนี้น้ำมันแพงนะคะ ทั่วโลกค่ะ ก็ทำให้ที่นี่เขาหันกลับมาปั่นจักรยานกันมากขึ้นนะคะ